จริงทีเดียวชื่อว่าธรรมะนี้แลย่อมรักษาบุคคลผู้ประพฤติธรรมธมฺโม หเว รกฺขติ ธมฺมจารีธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมผู้ใดประพฤติธรรมธรรมก็รักษา ผู้นั้นเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าธมฺโม หเว รกฺขติ ธมฺมจาริง ธมฺโม สุจิณฺโณ สุขมาวหาติ เอสานิสังโส ธมฺเม สุจิณเณ นะ ทุคคตึง คจฉติ ธมฺมจารี ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธมฺโม สุจิณโณ สุขมาวหาติ ธรรมที่บุคคลประพฤติแล้วย่อมนำความสุขมาให้ทั้งสุขในปัจจุบันทั้งสุขในสัมปรายภพอันนี้เป็นอานิสงส์แห่งธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วผู้ประพฤติธรรมย่อมไม่ไปสู่ทุคติ คำว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมไม่ไปสู่ทุคติเนี่ยทุคติมีสองอย่าง ทุคติในปัจจุบันกับทุคติในสัมปรายภพผู้ที่ประพฤติธรรมก็ไม่ทำทุคติทำไม่ดีทางกายวาจาและใจขณะเดียวกันก็ไม่ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกอันนี้เป็นอานิสงส์ของการประพฤติธรรมเพราะฉะนั้นมีความสุขในปัจจุบันและสัมปรายภพนั่นเอง